ครับสวัสดีครับคุณกำลังรับชมรายการที่เจนแคปสเตอร์นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟ pixelmon siam craft นะฮะ เดี๋ยวลิงก์โหลดผมจะวางไว้ด้านล่างนะฮะ ต้องโหลดตัวเกมด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนเบื้องต้นนะฮะ ก็ ยังไงเดี๋ยววะ ก็คือเริ่มต้นมาจะมี pokemon ให้เลือก4ตัวนะฮะ จะเลือกตัวไหนก็ได้ ตัวแรกเป็นตัวผู้ตัวที่2เป็นตัวน้ำตัวที่3เป็นตัวไฟตัวที่4เป็นร่างปกติกลายร่างได้หลายร่างนะฮะ นี่ฮะอันนี้บ้านผมเอง นี่ฮะ เวลาเลือด pokemon จะหมดนะฮะทำอย่างนี้ นี่ฮะ แล้วเลือด pokemon จะเพิ่มเองฮะ ก็มีเครื่องไอ้นี่ฮะ ไว้แลกกับ pokemon นะฮะ แล้วก็ จะมีเป็นแบบพิชิตยิมนะฮะ ปิดดิ ให้พิชิตยิมฮะ พอพิชิตยิมมันจะได้เข็มกัดอย่างนี้ผมได้มา2อัน นะยิม3ไม่ไหวมังกรโหดสัตว์เลย เนี่ย เอาตัวเนี้ยไปสู้เจ้าตัวเนี้ยไปสู้ เจ้าของยิมเวลตั้ง70กว่าเกือบ70แล้ว เซิร์ฟนี้แอดมินเป็นหัวหน้ายิมเองเลยนะฮะ ต้องรอเวลาเปิดด้วย นี่ฮะ นี่เอาไว้สู้กับยิมไฟฟ้า แล้ว ในเซิร์ฟเนี่ยจะมี pokemon ระดับ S นะฮะซึ่งจะหายากกว่า pokemon ทั่วไป เนี่ยกระดอท S เป็นสีแดงนะฮะ ปกติเป็นสีฟ้า นี่ฮะ เฟี้ยวเลย ก็จะสีแตกต่างไปฮะระดับ S หรือ Shiny นะฮะ อะไรวะ นี่ฮะแล้ว pokemon บางตัวต้องแลกเปลี่ยนนะฮะอย่างไอตัวนี้ การพัฒนาการจากร่างสองต้องแลกเปลี่ยนนะฮะ ขาอ๋อ เก็บ นี่ฮะต้องแลกเปลี่ยนนะฮะ แล้วโซนนี้จะมีบอสนะฮะซึ่งบอสเนี่ยจะได้ EXP เยอะมากเลยนะฮะ ซึ่งเวลาสู้กับบอสเนี่ย เลเวลของบอสจะเปลี่ยนไปนะฮะ จะเปลี่ยนไปตามสถานะจะเปลี่ยนไปตามผู้ต่อสู้นะฮะ ผมเคยเจอบอส บอสเนียสนะฮะตอนเวล5บอสเนียสมันเวล อย่างเงี้ย อยากสู้ขอสู้ อือหือ อือหือกูอยากสู้ ไปดิ นะฮะจะปาไปตรงนั้น เลโอนะฮะมันชื่อเลโอ NPC พอสู้แล้วจะหายไปนะ กันปั๊มเวล แล้วเซิร์ฟนี้ก็1 IP ต่อ1 ID เท่านั้นนะฮะถ้าจับได้ว่ามี2 ID นี่ จะได้ว่าโดน2 ID นี่ โดนขังคุกไม่ระบุเวลาเลยนะฮะ นะฮะ ดูสู้ไหม สู้ดิ นี่นะฮะ ไปไหนต่อดีวะ นั่นคือม้านะฮะ ไม่ใช่หมูแน่นอน เซิร์ฟนี้ขี่ไม่ได้นะเพราะเวลาขี่ pokemon ทำให้เซิร์ฟ lag มาก ไปส่วน มาสู้กันเถอะมาสู้กันเถอะ งั้น แล้วยิมจะไม่อยู่แต่ละเมืองนะฮะ เดี๋ยวจะเดินทางไปเมืองสอง เอาทางนั้น ไปเลย เป็นอุโมงค์ครับอุโมงค์วาร์ป เนี่ยเราจะมาโผล่ที่หมู่บ้านนะฮะ เนี่ยเมืองหนึ่ง แล้วเดินไปเรื่อยๆแล้ว นั่นโอ้ปิกาจู นี่ฮะร่างสองของตัวนี้ ฮันเตอร์นะฮะ ปิกาจู อีวี อีวีกูเห็นมึงมึงอยู่ไหนกูจะจับมึง เดี๋ยวแค่จะตายหาแล้ว เย้เค ไปเลย Monster Ball ไอ้เกตบอลดิ ได้ไหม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  ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เยโดได้แล้วครับ ได้อีวีแล้วฮะเราจะทำการไปอัพด้วยอีวีกันนะฮะ นี่ฮะ ไปเลย เราจะ pokemon ออกจากเครื่องเองนะฮะ ต้องรีไลท์ pokemon นะฮะ อีวีนี่สามารถกลายร่างเป็นธาตุน้ำแข็งได้ด้วยนะบอกตรง เฮ้ย ครับ เขาเปลี่ยนกับตัว เนี่ยโกเลม ฮิว pokemon ฮิวอีวี เจดบอลเต็มไปหมด ทำอะไรเดีย หนอนพิษเราแกลาทอส อ๋อมีเจ้าของแล้วนะครับ นี่ฮะ NPC เวล31กูได้ปุ๊บเรียบร้อยกูได้ก่อน แล้วก็เล็ด ยิงแม่ง pokemon ที่หายากมากๆก็มีนะ เขาพวกมิวอะไรเนี่ยหายาก มิวพวก pokemon ตำนานก็มีนะพวก Thunder Fire Freezer เนี่ยหายากนะฮะ คุณสามารถหามันได้นะเดินทางหามาเลย ไอเชี่ยแม่งใช้แต่ท่าเนี้ยป้องกันอยู่ได้ ไอเชี่ย กูเห็นนะ อย่าตีก็ดิ สัตว์ พ่อมึงตายไอ้เหี้ยยาชิบหายแล้ว แม่งตีกูตกน้ำชิบหายแน่เลย เฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงตายอย่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาเรื่องไปฟ้องแอดมิน จะฟ้องแอดมินว่ามึงจะฆ่ากู คือไม่ต้องตีนี่ไม่เป็นไรหรอกฮะคือไม่ถ้าตีตกน้ำชิบหายแหละนั่นกูว่าแล้ว พ่อมึงตายเหรอ ตายห่าไหมเนี่ย เอาวัด15 16เขาเปลี่ยน pokemon เปลี่ยนเป็น ไฟก่อนฉันเลือกนาย อีกฝ่ายเป็นโกดีนเพราะงั้น skill นี้ดีกว่า นี่ฮะ เป็นแสกเป็นเท่าทอดมานะฮะ ถ้าดำถ้ามืด ทำไมกูไม่ตายวะไม่เข้าใจ กูอึดพอไอสัตว์ โดนมาช็อตนะฮะ เรื่องนี้ก็สนุกมากเลยนะฮะอย่างที่เห็นสนุกมากไอสัตว์ ดีกูตกเลย มาเล่นกันเยอะๆนะฮะ นี่ก็ห่างไกลเหลือเกิน มันมาละ เอาอีกละเอาอีกละ ชัดไหมล่ะมึง What the fuck ว้าวอะไร อยากได้ pokemon เวล100บ้างวะ ในการรีวิวเซิร์ฟ pixelmon siam craft ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ